สวัสดีค่ะ วันนี้มาพร้อมกับโรงแรมเปิดใหม่ที่ใจกลางเมืองขอนแก่นนะคะ ชื่อโรงแรม Ad Lib Hotel นะคะ โรงแรมนี้พนักงานบริการทุกระดับประทับใจค่ะ ห้องพักสะอาดนะคะ เตียงนอนสบายมาก ห้องน้ำห้องอาบน้ำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะนี่ค่ะ มีร่มให้ยืมชากาแฟให้ดื่มด้วยนะคะ ที่ระเบียงยังสามารถนั่งชมวิวสวยๆของเมืองขอนแก่นได้นะคะ เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยค่ะไม่แน่ใจว่าทุกห้องจะได้วิว 180 องศาหรือเปล่านะคะ แต่ว่าห้องทุกห้องคือดีมากค่ะ แล้วก็นี่วิวด้านบนนะคะเป็นภัตตาคารอยู่ที่ชั้น 27 นะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะตรงนี้ เป็นโรงแรมที่ถือได้ว่าคุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไปมากๆค่ะ นี่คือชั้น 27 นะคะ ห้องอาหารค่ะ แล้วก็เชฟที่นี่ทำอาหารอร่อยมากนะคะ วิวดีมากค่ะ มีห้อง outdoor ให้ด้วยนะคะ แล้วสำคัญนะคะ มี rooftop ด้วย ไวน์ที่นี่มีให้เลือกหลากหลายนะคะ มาค่ะ ตอนเย็นเราก็ไปกันที่ rooftop นะคะ ที่ชั้น 28 ค่ะ แล้วก็พนักงานที่นี่ก็ต้อนรับดีมากๆเลยค่ะ ชอบที่สุดคือค็อกเทลนะคะ ท่านใดที่แวะมาที่โรงแรม Ad Lib นะคะ ต้องลองชิมค็อกเทลที่ชื่อว่าแม่ฮ้างนะคะ รสชาติคือสุดยอดมากเลยบาร์เทนเดอร์ชงได้อร่อยมากค่ะ วิวสวยๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมแวะมานะคะ สวัสดีค่ะ